สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำหิมะปลอมกันนะคะ ส่วนผสมจะมีเบกกิ้งโซดานะคะ แล้วก็ครีมทาผิวเด็กนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็มี อะไรก็ได้นะคะมาใส่นะคะ เป็นของเราจะเป็นกะละมังนะคะ แล้วก็ต้องใช้ที่พิมพ์นะคะ พิมพ์ของเล่นนะคะ เอาเป็นถ้าเกิดไม่มีพิมพ์นะคะ ใช้เป็นแก้วพลาสติกได้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ของเราจะใช้เป็นพิมพ์นะคะ เพราะเรามี เป็นหอย ปลาดาว แล้วก็ ปลาค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เราต้องแกะเบกกิ้งโซดาก่อนนะคะ
ครึ่งเดียวก็พอลูก
ครึ่งเดียวแม่บอกหยุดนะ ใส่เลยนะคะทุกคน แค่นี้หรอ
พอแล้วลูก
นี่นะคะ ทุกคนแค่ครึ่งเดียวพอนะคะ แล้วก็ใส่ครีมทาผิวเด็กลงไปเลยค่ะ ใส่เท่าไหร่แม่ แล้วแม่บอกว่าหยุดนะ โอ้ครีมทาผิว ใส่ลงไปเลยนะแม่ แค่นั้นเหรอแม่ แล้วก็ต้องไอ้นี่นะคะ ใส่ถุงมือนะคะ ใส่ถุงมือมาขยำขยำนะคะแล้วแป๊บนึงนะคะ เราไปเอาถุงมือก่อนเมื่อกี้ลืมนะคะ ลืมพูดไปนะคะ ทุกคนขอโทษนะคะ ใส่ลงไปก็จะเป็นประมาณนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นะคะ
ตู้มาอีกยังไม่ได้วัดเลยว่าใช้ได้ไหม
นี่นะคะทุกคน
ตา เขาให้ประตูบ้านมาอีกสองบานไม่รู้ใช้ได้ป่ะที่ห้อง
เอาขยำนะ
ห้องป๋ากับห้องแม่ใช้ได้ห้องป๋ากับ ห้องตุ๊กตาใช้ได้ป่ะ เออเดี๋ยวเพราะว่าที่มาที่ได้มาแปดสิบตรงนี้
เราก็ขยำขยำไปเรื่อยๆนะคะจนกว่ามันจะเป็นหิมะนะคะ ถ้าเกิดมีก้อนๆก็ขยำให้ให้ให้หายเป็นก้อนๆนะคะเนี่ยค่ะ นี่นะคะทุกคนว้าว ขยำขยำนะคะ ถ้าเกิดมีก้อนๆนะคะย้ำนะคะ ต้องต้องทำให้มันเป็นแบบนี้นะคะแบบแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เรายังก้อนๆนะคะเราก็เลยขยำอยู่
ขยับให้มันเป็นก้อนมันต้องเป็นก้อนแล้วดูดิจับตัวเป็นก้อนไหน
ดูสิ
ไม่ใช้ถุงมือสิลูกใส่ครีมทาผิวนิดนึงก็ได้ลูก
ใส่ครีมทาผิวนี้นะคะเพื่อน
อืมอย่าปัดอย่างนั้นสิก็เอามือหยิบ
เราใส่นิดนึงค่ะ ถุงมือเล็กนะคะเราเลยต้อง
ถุงมือใหญ่
ไม่ใช่ถุงมือค่ะใหญ่นะคะเราเลยต้องใส่บ่อยนะคะนี่ค่ะเป็นก้อนหนึ่งเนาะ เรามาลองใส่ครีมกันก่อนนะคะนี่นะคะเราจะเอาครีมเป็นน้องปลาดาวค่ะ
ถอดถุงมือออกก็ได้ลูกจะได้ถนัด กดให้มัน
แต่พอดีเลยโอ้ย โอ้ยพอดีเลยประตูมาที่บ้านแล้วห้องเข้ากันเกินนิดหน่อยน่าจะทำอะไรได้แปดสิบเข้าไปเลยนะ นะ
ไม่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 
ไม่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 ไอ้ฝั่งข้างนี้ก็ต้องใส่
ขออนุญาตให้คุณแม่มาด้วย
ของตู้
ได้แล้วไม่ได้แล้วแต่ว่ามันจะต้องมันจะต้องมีที่ความหน่อยว้าวว้าว
แต่ถ้า แต่โอเคเอาเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวดูให้ก่อน
นี่นะคะทุกคน ควันตรงไหนอะแม่
อ่า
ว้าว
ท้องท้องไม่ดีเลยท้องท้องไม่ดี
มันนะคะมันจะเนื้อนะคะมันจะไม่เหมือนที่เราไปซื้อเล่นกันนะคะ มันเนื้อมันจะเป็นแบบ
อ๋ออืม
ตอนนี้เรากวาดกินออกเอามาใส่ผิด
ไม่ทำแบบลาวา
ไม่ต้องหรอก
อืม
เรานะคะเราไปลองเลียนแบบจากคลิปยิ้มแย้มทีวีนะคะหรือว่ายิ้มแย้มแฟมิลี่นะคะเราไปลองทำนะคะเราก็จะลองทำเลยนะคะหนึ่งสอง
เดี๋ยวเรามาได้ป่ะได้มีห้องตา
อืมอืมเดี๋ยวแม่ถ่าย
ทุกคนนะคะไปดูแล้วว้าวเป็นได้ไงอ่ะสวยมากเลยทุกคนนี่ค่ะอันนี้คืออันนี้คือหอยนะคะอันนี้คือหอยอันนี้คือปลาดาวนะคะสวยมากเลย
แม่ทำลาวาให้
เราขอขยับได้ไหมคะขอขยับ
อืม ขยับได้เหรอ
ได้ไหม
อะไรก็ไม่ทำลาวาก็โอเคแค่นี้ค่ะลูก
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะขอตัวไปเล่นก่อนนะคะ